เอาละแอบแม่แล้วแอบแม่แล้ว <laughs> กลัวโดนน้ำ <laughs> กลัวโดนน้ำแอบแม่เอาไว้แล้วนี่ ออดอ้อนซะจริงเอา <laughs> ขึ้นขี่เลย <laughs> ลองตามลองตามลองตาม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ โอ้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 วันนี้ เจ้าหมูอ้วง มาหาคุณแม่นะ โตไวมากครับจะเท่าแม่ละ สุดยอดเลยมาเร็วมากโตเร็วมาก วันนี้มาหาคุณแม่ขัน เอาแล้วความสุขของทั้งสอง ดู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 อืดอืดอืด เอ้ยมันเป็นยังไง คำสิง เป็นยังไง โอ้ยออดอ้อนออดเซาะกัน สุดยอดมากเลย เนี่ย โอ้ยดูครับ นี่ความน่ารักอยู่ตรงนี้ ยืนคล่อมมาเลยเนะ
เช้านี้ที่บ้านแม่ขันค่ะ
โอ้โห ดูครับ มึงเอาเข้าไป
จะดูค่ะ FC พันน้ำคนของวิจัยนะคะแต่แม่ ที่คาด่างหน่อยเลยท่านกระดาษค่ะ
ดูครับดู
มาให้ถูตัวถูกระดาษ
ความสุขของน้อง ความสุขของแม่คัน ที่ได้มาเจอกัน ครับวันนี้ และตอนกลางคืนอ่ะ ใครจะร้องหาใครกันเนาะทีนี้เนาะ
แม่อยู่ เนี่ยที่วันน้องไปใส่ หายไปตั้งแต่โดดแล้ว
เอาละ <laughs> ย่านถึงน้ำอีกคำสิง
พ่อไปไหนไปใส่ โอ้พ่ออยู่
เอาละเอาละ เอาละให้มาอาบน้ำสิบ่อาบน้ำเลยได้อบัดนี้ เอาละแอบแม่แล้วแอบแม่แล้ว <laughs> กลัวโดนน้ำ <laughs> กลัวโดนน้ำแอบแม่เอาไว้แล้วนี่
จะได้น้องมาอาบน้ำเพิ่นจะต้อง
อ๋อ
อาบน้ำให้ลูกคนนั่ง
สุดยอด
เจ้าของเฮียนคนเนาะ
มานี่มามาเฮ้
<laughs> ให้ภาพบรรยายนะความรักของสองแม่ลูก
น่ารักอุ้ยของเล่นเยอะขนาดนี้
เอาละเอาละเอาละ
สิงน่าจะอยู่สักครึ่งวันแล้วค่อยคิดถึงพ่อ สิงบอกว่าขอเล่นก่อน
มา
น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
หลบซ้ายหลบขวาเลยกลัวโดนน้ำเหรอ เอาแม่ขันเป็นตัวกำบัง
มันสามารถอยู่ได้กับทุกอย่าง จะอยู่กับคนก็ได้จะอยู่กับน้ำก็ได้
ดูดูดู โอ้ยเอา ยืนคว่ำมาไว้เลยไหมขัน กวมไว้เออกวมไว้กวมไว้เออคามไว้
กลับมาค่ะแม่ขันของเก่ามาไปด้วยแม่ขันยังไม่ทราบเลยค่ะ หนูยังเด็กอยู่เด็กของแม่ใช่
คว่ำมาไว้ขันคว่ำมาไว้
ตกใจค่ะอ้อนอ้อนน่ารัก
ออดอ้อนซะจริงเอา <laughs> ขึ้นขี่เลย
ขึ้นขี่ลูกแล้วยายขัน
<laughs> โอ้ย
สิงหันไปชนดากยายขันหน้าสั่นเลยค่ะอ้อนแม่เนาะขออ้อนแม่ค่ะเล่นกับแม่ แม่ก็จะขึ้นขี่ลูกวันนี้ จักแม่จักลูกเด้อเล่นกับเล่นกันนี่ แม่ขัน จะขี่ลูกค่ะแม่ขันอยากเล่นกับลูก จะขึ้นขี่ลูกเลย แม่ขันมีของเล่นเจ๊พ่ออยู่ก่อนนะพ่อครับเจ๊ ขันมดกันแล้ว มดเล่น
เสียง
น่าจะหมดแล้วยังไม่หมดค่ะแม่ขันยัง
เออโดนเตะ <laughs> เออไม่ถูกที่ต้องเล่นให้ถูกที่เล่นไม่ถูกที่คุณแม่
อะไร นะคะเด็ก
เอ็ดเอาอะดิ
บ้านเหรอเด้อ ว่า
เอาแล้วเอาแล้วสิส่วนกันห่าวแล้วบันเอาแล้วเอาแล้วแม่ขันเอาแล้ว
จะชวนลูกอ้าวเลยเราต้องเรียนลูกค้าของ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ใจเย็นเด้อแม่ขัน
แม่ดูเอานะคะไปเดินอ่านเล่นๆครับ
ขันเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วทีนี้เอาแล้วแม่ขันเรา
แก่ค่ะแม่ขันกับพี่เดือนนี่อายุประมาณนี้เลย
เอ้ย
โอ้ยไม่เดือนแก่แล้วเนาะ คือว่าแก่เลยว่าถึงเท่าไหร่แก่แล้ว
เอาอะไรยังไงเนาะทีนี้
เขาตั้งกันกับแม่
เอา
โอ้ว่า ก็บอกว่าไม่มีไม่ได้เราไม่ต้องลงหลังบ้าน ตอนนี้ยังไม่ตัก ตอนนี้ยังไม่ตักเพราะว่าเล่น ยังเล่นอยู่ค่ะ รอดูนะค่ะ
ความน่ารักของสองแม่ลูกครับ แม่ขันก็ชวนลูกอะ ลมหนาวมา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ตาลสวัสดีค่ะ น้องเตยพาลูกไปกวนแม่ขันอีกแล้วจ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
มาขออาบน้ำแม่ขันกับแม่ตาล น้ำที่บ้านท่อประปาแตกค่ะแม่
เอา
เลยมาขออาบ
คำสิงไม่อยู่แล้ว คำสิงจะกลับบ้านแล้ว เอ้ยขันคำสิงกลับบ้านแล้วเด้อ
ลูกกลับบ้านแล้วเด้อยายขันเด้อ
เอาไง ลูกชายจะกลับบ้านแล้ว
ค่ะเอ็นดูสิงกับแม่ขันน่ารักค่ะ
ไปแล้วเด้อ
แม่รับ
เออลูกเขากลับบ้านแล้วเด้อ
ยายขันไม่สนใจเลย ค่ะลูกรับแล้วนั่นน่ะ
ไม่สนใจครับวันนี้ คงจะรู้ผลแล้วว่าไปได้ก็ไม่ได้ไป <laughs> ก็เลยไม่ดิ้นเลยนะครับวันนี้ แม่ขันบอกว่าไปเหอะ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่เด้อเอาเริ่มแล้ว <laughs> เอาเริ่มอาการออกแล้ว เอา อาการเริ่มออกละแม่ขัน เอาลูกจะไปแล้วเด้ ไปแล้วเด้ ทำยังไงแม่ขัน สิงเข้าไปแล้วนั่น เอา จะถอดโซ่หรือเปล่า จะถอดโซ่ตามลูกไปไหม ดูครับหน้าตา ตาโตเลย อยากจะไปกับลูกชาย <laughs> เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเนาะค่อยเข้า หลักได้บ้านเนาะ อือฮึ อือฮึ ลูกก็ไปแล้วเด้อนั่นน่ะ โอ้ย ลูกเข้าไปแล้วไม่ได้อยู่ด้วย เดี๋ยววันหน้าค่อย ไปหาลูกก็ได้เนาะ ใจเย็นๆเด้อแม่คุณโอ้ยโอ้ยดูมองตามลูก <laughs> มองตามลูกชาย ดู เดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวเขาก็มาหาใหม่เนาะ เดี๋ยวเย็นนี้คำสิงเขาก็จะมาแหละ ไม่ต้องห่วงเขาให้มาก ห่วงตัวเองให้เยอะๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> ลองตามลองตามลองตาม เรียกลูกชาย ลูก สิงมาหาแม่หน่อยคำสิงก็กินยาอย่างเดียวเลยอะ เนาะ